การอาราธนาศีลและการสมาทานศีล สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาค่ะ วันนี้พี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจให้น้องๆได้ศึกษากันนะคะ นั่นก็คือเรื่องการอาราธนาศีลและการสมาทานศีลค่ะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจความหมายของสองคำนี้ว่ามันคืออะไรนะ พี่มีคำตอบค่ะ เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
แต่ว่าก่อนอื่นให้น้องๆช่วยกันดูภาพนี้ทีนะคะ มีน้องๆคนเก่งคนไหนรู้บ้างว่ากิจกรรมทางศาสนาภาพนี้เรียกว่าอะไร
ตอบกันถูกไหมคะ กิจกรรมในภาพคือกิจกรรมการฟังธรรมค่ะ เป็นกิจกรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนาที่มีคุณค่าอย่างมากในการดำเนินชีวิตของชาวพุทธ ศาสนพิธีก็คือพิธีกรรมในพระพุทธศาสนา เช่นการอุปสมบท การทอดกฐิน พิธีกรรมในวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังธรรม การถวายผ้าอาบน้ำฝน และกิจกรรมอีกมากมายที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนานั้น เราถือว่าเป็นศาสนพิธีทั้งสิ้นค่ะ และขั้นตอนสำคัญในการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ได้แก่การอาราธนาศีล และการสมาทานศีล จากที่พี่เคยกล่าวไว้ตอนต้น เรามารู้จักกับความหมายของการอาราธนาศีลกันก่อนนะคะ
น้องๆ คะ การอาราธนาศีลนั้นหมายถึงการที่เรากล่าวเพื่อเป็นการขอให้พระสงฆ์ให้ศีลแก่เรา เพื่อที่เราตั้งใจที่จะรักษาศีลของตน งดเว้นจากการทำชั่ว ซึ่งการอาราธนาศีลนั้นมีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ เพราะเราจะต้องกล่าวคำอาราธนาศีลก่อนที่จะเริ่มในการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาทุกครั้ง คำอาราธนาศีลมีคำกล่าวคือ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ คำแปลคือ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้าข้อ พร้อมทั้งพระรัตนตรัย เพื่อประโยชน์แก่การจะรักษาต่างๆกัน
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆท่องจำกันได้ไหมคะ คำอาราธนาศีลเรามาเรียนต่อกันเลยนะคะต่อมาเมื่อเราอาราธนาศีลแล้วเราก็จะต้องสมาทานศีลด้วยนะคะการสมาทานศีลก็คือการที่เรากล่าวรับเอาศีลคำสั่งสอนที่เรากล่าวขอมาปฏิบัติในชีวิตของเราเพื่อนำไปสู่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตค่ะซึ่งจะมีคำกล่าวคือ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบทเว้นจากการฆ่าสัตว์ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบทเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เขามิได้ให้ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบทเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบทเว้นจากการพูดเท็จ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบทเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ในศาสนาพิธีเมื่อเรากล่าวคำอาราธนาศีลและคำสมาทานศีลเสร็จแล้วพระสงฆ์จะกล่าวแสดงผลดีที่ได้จากการรักษาศีลเป็นภาษาบาลีว่าอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย แปลว่าสัตว์ทั้งหลายจะไปสู่สุคติคือโลกมนุษย์และเทวโลกได้ด้วยศีลจะมีโภคทรัพย์สมบูรณ์ได้ด้วยศีลสัตว์ทั้งหลายจะบรรลุความเย็นสนิทคือพระนิพพานด้วยศีล เพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงรักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์เมื่อพระสงฆ์กล่าวเสร็จให้เรากล่าวรับว่าสาธุจากนั้นจึงกราบ3 ครั้งก็เป็นอันเสร็จพิธีการในการกล่าวคำอาราธนาศีลและคำสมาทานศีลแล้วล่ะค่ะ
มีคำแนะนำให้น้องๆเล็กๆน้อยๆนะคะ น้องๆควรจะจดคำอาราธนาศีลและคำสมาทานศีลลงในสมุด เพื่อนำมาฝึกท่องจำให้จำได้ง่าย สำหรับน้องๆคนไหนที่จำบทอาราธนาศีลและสมาทานศีลไม่ได้ ก็อย่าลืมฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เพราะเราจำเป็นต้องกล่าวบทอาราธนาศีลและสมาทานศีลอยู่เสมอเลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วนะคะ น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันนะคะ ให้น้องๆจงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อ 1 พิธีกรรมใดเป็นพิธีที่ถือว่าเป็นศาสนาพิธีในพระพุทธศาสนา การเวียนเทียน
การอาราธนาศีลหมายความว่าอย่างไร การขอให้พระสงฆ์ให้ศีล การสมาทานศีลมีความหมายว่าอย่างไร การกล่าวรับศีลจากพระสงฆ์มาปฏิบัติ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ เป็นคำกล่าวเริ่มต้นของบทสวดใด อาราธนาศีล ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มีความหมายว่าอย่างไร ข้าพเจ้าจะของดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วนะคะน้องๆ ข้อ 1 พิธีกรรมใดเป็นพิธีที่ถือว่าเป็นศาสนพิธีในพระพุทธศาสนา คำตอบที่ถูกต้องคือการเวียนเทียนค่ะ การเวียนเทียนเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญในการสืบทอดศาสนาอย่างมากนะคะ
การอาราธนาศีลนั้นหมายความว่าอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ การขอให้พระสงฆ์ให้ศีลค่ะ การอาราธนาศีลนั้น เราจะกล่าวก่อนที่จะเริ่มประกอบพิธีกรรม เพื่อกล่าวขอให้พระสงฆ์ให้ศีลแก่เราค่ะ การสมาทานศีลหมายความว่าอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ การกล่าวรับศีลจากพระสงฆ์มาปฏิบัติค่ะ เราจะกล่าวหลังจากที่พระสงฆ์ได้ให้ศีลแก่เราแล้ว เราจึงมากล่าวคำสมาทานศีลเพื่อขอรับเอาศีลนั้นมาปฏิบัติค่ะ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ เป็นคำกล่าวเริ่มต้นของบทสวดใด คำตอบที่ถูกต้องคือ อาราธนาศีลค่ะ ซึ่งเป็นบทสวดเพื่อขอให้พระสงฆ์ให้ศีลแก่เรา ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มีความหมายว่าอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้าพเจ้าจะของดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ซึ่งอยู่ในคำสมาทานศีลที่กล่าวเพื่อรับเอาศีลมาปฏิบัติค่ะ น้องๆ คะ การอาราธนาศีลและสมาทานศีลนั้น เป็นสิ่งที่พระพุทธศาสนิกชนจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสม เพราะสิ่งเหล่านี้นอกจากจะเป็นสิ่งที่ดีงามที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานแล้ว การปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสมยังเป็นการช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ ในครั้งหน้าเราจะได้ทำความรู้จักกับการจัดโต๊ะหมู่บูชากันนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ